กฏแห่งกรรมเรื่องที่15สร้างทุกข์ เรื่องนี้ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วก็ตาม แต่ข้าพเจ้าก็อดคิดไม่ได้ว่า มันอาจเป็นตัวอย่างที่เป็นประโยชน์อันหนึ่งสำหรับอนุชนรุ่นหลัง ในทางที่จะช่วยยับยั้งจิตใจของผู้ที่กำลังประสบเหตุการณ์ ที่คล้ายคลึงกับเรื่องนี้ มิให้ต้องตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ ดังที่ข้าพเจ้าได้พบและจะบรรยายต่อไปนี้ ณ วันหนึ่งก่อนสงครามโลกคราวที่แล้ว ข้าพเจ้าได้รับบัตรเชิญรับประทานอาหารในงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว ซึ่งได้จัดให้มีขึ้น ณ ภัตตาคารที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ครั้นถึงวันกำหนดในตอนเช้า ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังจะออกจากบ้านไปทำงาน ข้าพเจ้าก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้จะจัดหาของขวัญสักชิ้นหนึ่ง เพื่อไปในงานสมรสที่ได้รับเชิญในคืนนี้ แต่ยังไม่ทันจะออกจากบ้าน เจ้าบ่าวกับพวกเพื่อนๆก็มาหาที่บ้าน ขอร้องให้ไปงานสมรสคืนนี้ให้ได้ เพราะเขานับถือข้าพเจ้าเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่เขานำมากำชับเตือนเพราะเกรงว่าจะลืม ข้าพเจ้าก็รับปากว่าคืนนี้ต้องไปแน่ เพราะคุ้นเคยสนิทสนมกับบิดาของเขาดี และแม้เจ้าบ่าวก็นับถือเรียกข้าพเจ้าว่าอา เย็นวันนั้น ข้าพเจ้าตรงไปยังภัตตาคารตามเวลาที่แจ้งไว้ในบัตรเชิญ เมื่อขึ้นไปชั้นบนที่เขาจัดโต๊ะเลี้ยงอาหาร ก็เห็นผู้ที่มาในงานมากมาย ข้าพเจ้าได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าภาพ และถูกเชิญไปนั่งที่โต๊ะมุมหนึ่งซึ่งมีผู้ใหญ่นั่งอยู่หลายท่าน จึงร่วมวงสนทนากัน ข้าพเจ้าสังเกตดูรู้สึกว่าการจัดงานคราวนี้เป็นงานที่มโหฬารยิ่งใหญ่ โต๊ะอาหารพร้อมด้วยสุราต่างประเทศอย่างดี จัดตั้งวางเรียงรายเตรียมไว้สำหรับบรรดาแขกเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังมีวงดนตรีและเครื่องขยายเสียง นักร้องหญิงชายที่มีชื่อออกมาครวญเพลงด้วยเสียงอันไพเราะ และมีพวกหนุ่มๆสมัครออกมาร้องเพลงทั้งไทยและเทศตามที่ตนถนัด บรรยากาศภายในห้องโถงใหญ่เต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริง น่าเพลิดเพลินสำหรับชีวิตหนุ่มสาวยิ่งนัก ข้าพเจ้านึกชมอยู่ในใจว่าเจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวช่างจัดงานได้หรูหราถึงเพียงนี้ ทั้งๆที่ฐานะก็ไม่ได้มั่งมีมากมายอะไรเลย ฐานะของเจ้าสาวก็มีสภาพเช่นเดียวกัน หลังอาหารมีการให้ศีลให้พรคู่บ่าวสาวและเจ้าภาพได้กล่าวแสดงความขอบคุณแขกที่มาในงาน เมื่อสมควรแก่เวลาแล้วข้าพเจ้าก็ลากลับ จากระยะเวลานั้นไม่นานนัก ข้าพเจ้าก็ลืมงานสมรสอันหรูหรานั้นเสียสิ้น นับจากคืนวันนั้นเป็นเวลาประมาณ1 ปีกว่า ข้าพเจ้าได้รับประทานอาหารกลางวัน กับเพื่อนๆที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปก็เห็นชายผู้หนึ่งกำลังรับประทานอาหารอยู่กับเพื่อนหลายคน ชายผู้นั้นคือเจ้าบ่าวที่ข้าพเจ้าไปในงานสมรสของเขาเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง รู้สึกว่าเขาดีใจมากที่เห็นข้าพเจ้า รีบลุกขึ้นจากโต๊ะตรงเข้ามาหา และเชื้อเชิญให้ข้าพเจ้าไปร่วมโต๊ะกับเขา แต่ข้าพเจ้าบอกว่า ข้าพเจ้ามากับเพื่อนหลายคน พลางชี้ไปที่เพื่อนๆซึ่งเดินนำหน้าไปก่อน แล้วก็ถือโอกาสถามเขาว่า เป็นอย่างไรหลานชายสบายดีหรือ มีลูกกี่คนแล้ว แทนที่เขาจะตอบด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ตามธรรมดาของคนหนุ่มที่เพิ่งแต่งงานปีกว่า ใบหน้าของเขากลับสลดลงพร้อมกับระบายความในใจออกมาว่า ไม่ไหวหรอกครับคุณอา ผมแย่ ภรรยาที่เริ่มตั้งท้อง หนี้สินเมื่อครั้งแต่งงานยังใช้ไม่หมด การงานไม่เดิน เงินก็ยิ่งหายากเต็มที ถ้ามีลูกก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้น ผมกลุ้มใจจริงๆอยากจะตายให้พ้นทุกข์ร้อนไปสักที ข้าพเจ้าไม่นึกว่าจะได้ยินคำเหล่านี้เพราะตอนแต่งงานก็เห็นรื่นเริงและมีความสุขดี แต่บัดนี้ร่องรอยความสุขไม่เหลืออยู่เลย ข้าพเจ้าตบไหล่เขาเบาๆและปลอบใจว่า อย่าเพิ่งคิดสั้น เกิดมาเป็นคนทำอะไรก็ต้องผิดพลาดบ้างค่อยๆแก้ไขคิดดูให้ดีๆ เมื่อเห็นข้าพเจ้าให้สติ และให้ความเห็นอกเห็นใจเช่นนั้น สีหน้าก็ดีขึ้นบ้าง เขาขอตัวข้าพเจ้ากลับไปขอโทษเพื่อนที่นั่งร่วมโต๊ะเดิมเพื่อขอเวลาสนทนาแล้วเดินตามข้าพเจ้ามา เราใช้เวลาที่เพื่อนๆกำลังยุ่งอยู่กับการสั่งอาหารมาสนทนาซักถามเรื่องราวของเขา จึงได้ทราบว่าก่อนแต่งงานคราวนั้นต้องไปกู้เงินเข้ามาแต่งงาน ที่มีหน้ามีตาย่อมใช้เงินมาก แต่ภายหลังการแต่งงานถึงปีกว่าแล้ว เงินที่กู้มาก็ยังใช้เขาไม่ถึงครึ่ง ข้าพเจ้าไม่ติเตียนเขาในสิ่งที่ล่วงมาแล้ว เพราะอาจจะทำให้เขากระทบกระเทือนใจมากขึ้น โดยคิดว่าแค่นี้แกก็ได้รับความทุกข์ และรู้สึกตัวแล้ว เวลานี้แกก็มีทุกข์หนักอยู่ในใจเรื่องหนี้สิน แต่ก็อดตำหนิในใจไม่ได้ว่า แกอยากเอาหน้าเอาตาเพียงชั่วระยะวันกับคืนเดียว ดูไม่สมกันเลยที่ตัวเองต้องมาใช้หนี้ ใช้หนี้เขาไม่รู้จักสิ้นสุด เป็นการหาความทุกข์ใส่ตัวแท้ๆ ผู้คนที่ไปงานคืนนั้นต่างก็ลืมกันหมดแล้ว ตัวเองต้องทุกข์ทนต่อไป เป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน ข้าพเจ้าจึงถามว่าหนี้สินใช้ไปเท่าไร และยังเหลืออีกเท่าไรล่ะ เขาตอบว่า ไอ้ส่วนรายย่อยๆผมใช้ไปหมดแล้ว เหลือแต่รายใหญ่ ใช้ไปได้ประมาณ 40% เดี๋ยวนี้ผมไม่มีจะส่งให้เจ้าหนี้แล้ว ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้า คอยแต่จะหลบหน้า ผมกลุ้มใจเหลือเกิน วันนี้เผอิญเพื่อนเข้ามาจากต่างจังหวัด ชวนมาทานอาหารจึงได้พบกับคุณอา ถ้ามิฉะนั้นก็ไม่ได้พบ ผมเองก็ไม่ได้เกียจคร้าน หรือคิดจะฉ้อโกงอย่างใด งานทุกสิ่งทุกอย่างผมทำได้ทั้งนั้น แต่ขอให้ได้เงินมาใช้หนี้ก็แล้วกัน งานรับเหมาที่เคยทำก็ไม่มี ผมผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดทุนแล้ว ข้าพเจ้านิ่งฟังด้วยความเห็นใจ แล้วถามเขาว่า เจ้าหนี้รายใหญ่นักใครอยู่ที่ไหน เป็นคนหน้าเลือดหรือเปล่า เขาตอบว่าเปล่าครับ ท่านเป็นคนดีน่านับถือมาก ถ้าเป็นเจ้าหนี้อื่นผมคงไม่มีที่อยู่แล้ว ผมรู้ว่าตัวผมเป็นคนไม่ดีไม่สมกับที่ท่านไว้วางใจผม เขาพูดด้วยเสียงเครือๆ ข้าพเจ้าถามอีกว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไร เพราะรู้สึกสนใจที่นานๆจะได้ข่าวที่ว่ามีลูกหนี้ชมเชยเจ้าหนี้สักครั้ง ท่านเป็นคุณหลวงครับชื่อคุณหลวง อยู่ทางใต้ของพระนคร เมื่อข้าพเจ้าได้ยินชื่อคุณหลวง จึงถามว่า รูปร่างเล็กๆขาวๆผมบางหน่อย หน้าตายิ้มแย้มอยู่เสมอใช่ไหม และเวลานี้เป็นข้าราชการเบี้ยบำนาญ ใช่แล้วครับ ผมอายท่านเหลือเกินไม่อยากจะพบหน้า เพราะพูดไว้ไม่เหมือนคำพูด คุณอามีช่องทางจะช่วยเหลือแนะนำอะไรผมบ้างไหมครับ นึกว่าเอาผมไว้ใช้สักคนเถอะครับ ข้าพเจ้าเห็นหน้าแล้วก็สงสารอยากจะช่วย เพราะเขาพูดอย่างซื่อๆและเปิดเผยดี จึงแนะนำว่า อันที่จริงเราน่ะมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ แต่ก็พอมีทางแก้ไขได้บ้าง ถ้าอาแนะนำหลานจะเชื่อและทำตามที่อาบอกไหมล่ะ แกรีบตอบรับโดยเร็ว ด้วยดวงหน้าและประกายตาที่ค่อยแจ่มใสขึ้นบ้าง ผมรู้ว่าคุณอาหวังดีต่อผม บอกเถอะครับว่าให้ผมทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นความเห็นของคุณอาแล้วผมจะทำตามทุกอย่าง ผมเคารพนับถือคุณอาเหมือนพ่อของผมก็ว่าได้ ข้าพเจ้ายิ้มเมื่อได้ยินเช่นนั้น ขอบใจที่นับถืออา ในเบื้องต้นอาขอให้ความเห็นว่าการที่เราคอยหลบเจ้าหนี้อยู่นั้น ถือกันว่าเป็นความผิดอย่างมากทีเดียว เพราะตลอดเวลาที่หลบเราต้องแบกเอาความทุกข์ไว้ด้วย มันเป็นการทรมานจิตใจหมดความสุขสบาย และเราควรจะเคารพความจริง เราต้องกล้าสู้หน้ากับความจริง โดยเฉพาะสำหรับคุณหลวงที่ท่านเป็นคนดีมีศีลธรรม ที่ท่านออกจากราชการก็เพราะท่านเกษียณอายุ และท่านเองก็ไม่ค่อยแข็งแรง อารู้จักท่านดีตั้งแต่ท่านยังรับราชการ การที่ยินยอมให้หลานกู้หนี้ยืมสินมานี้ ก็นับว่าเป็นพระคุณ แม้ว่าทรัพย์สินจะถูกใช้ไปในทางที่ผิด หรือถูกก็ตาม เราก็ยังเป็นหนี้บุญคุณของท่านอยู่เสมอ ฉะนั้นเราจึงควรมีความกตัญญูต่อท่าน โดยที่ไปหาท่านที่บ้าน เล่าความจริงให้ท่านฟัง มีหรือไม่ก็ต้องไปบอก และขอความเห็นใจจากท่าน คนเราเมื่อได้พูดจากันคงเห็นใจกันบ้างไม่มากก็น้อย ถ้ามีค่อยผ่อนไปบ้าง ถ้าไม่มีก็ผลัดไป แต่ต้องไปมาหาสู่อยู่เสมอ อย่าหลบหน้า มีอะไรให้ช่วยท่านได้ก็ช่วยรับใช้ หรือเอาแรงงานเข้าช่วยไปก่อน ที่อาพูดมานี้พอทำได้ก็เริ่มทำเสียเลย ข้าพเจ้าย้ำถามเขาหลายหน เขานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบว่า ความคิดของคุณอานี่ก็แปลกดีเหมือนกัน ทีแรกผมคิดว่าจะหลบหน้าท่านจนกว่าจะหาเงินมาใช้ให้ครบ แต่ถ้าทำอย่างนั้นใจมันก็ไม่มีความสุขความสบาย จริงๆอย่างที่คุณอาว่า ผมจะทำตามที่คุณอาแนะนำ บางทีอาจทำให้ผมสบายใจขึ้นได้บ้าง พอดีบอยยกอาหารที่เพื่อนๆข้าพเจ้าสั่งไว้มาตั้งบนโต๊ะ เขาจึงถือโอกาสกลับที่นั่งโต๊ะเดิม ต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้พบเขาอีกเลยเป็นแรมปี ครั้นวันหนึ่งข้าพเจ้าได้พบคุณหลวงในงานพระราชทานเพลิงศพท่านข้าราชการเก่าผู้หนึ่ง ข้าพเจ้าถือโอกาสสนทนากับท่าน เพราะไม่ได้พบกันเป็นเวลานาน และข้าพเจ้าได้เรียนถามถึงลูกหนี้คนนั้น ซึ่งคุณหลวงก็เล่าให้ฟัง ตอนหนึ่งคุณหลวงเล่าว่า เมื่อพูดถึงเจ้าคนนี้มันแปลกดีเหมือนกัน เดิมมันคอยหลบหน้าหลบตาผมเรื่อย เพราะเอาเงินมาใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ต่อมามันกลับมาหาและบอกผมว่า มันสำนึกในบุญคุณที่ผมได้ช่วยเหลือมันในยามขาดแคลน เมื่อยังไม่มีเงินนำมาคืนก็อยากจะช่วยทำงานขัดดอกไปก่อน สุดแท้แต่จะทำอะไร ผมได้ฟังก็เห็นใจ เพราะเคยเห็นแต่ลูกหนี้ เมื่อไม่มีเงินมาใช้หนี้ก็คอยหลบหน้าเจ้าหนี้ทั้งนั้น ครั้นได้พบปรัดเมื่อนั่นเมื่อนี้ แต่นายคนนี้แปลกดี จากวันนั้นมันก็ไปบ้านผมเสมอ ว่างเวลาไหนเป็นมา บางทีก็พาเมียมาด้วย เมียเขาก็ช่วยเมียผมทำงานบ้าน เมียผมสงสารเอ็นดู จนเมียเขาท้องแก่แต่ยังอุตส่าห์มารับใช้ เมียผมเกิดสงสารขึ้นมาก็เลย เป็นธุระช่วยฝากท้อง เป็นธุระในการคลอดบุตรทุกอย่าง นี่แหละคนเราเมื่อเขามีมิตรจิต เราก็ต้องมีมิตรใจ จริงไหมคุณ ข้าพเจ้าได้ยินเช่นนั้นก็พลอยยินดีไปด้วย รีบถามว่า แล้วหนี้สินที่ยังค้างอยู่นั่นล่ะครับ ใช้หมดหรือยัง คุณหลวงหัวเราะอย่างใจดี ยังหรอกคุณ แต่ก็เหลือไม่เท่าไรหรอก และผมก็ไม่สนใจแล้ว คนดีๆอย่างนี้หาไม่ค่อยได้ เวลานี้ก็เท่ากับเป็นสมาชิกในครอบครัวของผมเหมือนกัน ผมชอบที่เขาเป็นคนซื่อ มีความกตัญญูทั้งผัวทั้งเมีย นี่ก็ออกลูกมาเป็นชาย เมียผมเกิดสงสารเด็กเลยรักเหมือนลูกเหมือนหลาน และผมก็ให้งานรับเหมาไป2 ราย และแนะนำให้ไปที่อื่นๆอีกหลายแห่ง ข้าพเจ้ารู้สึกตื่นเต้นยินดีมาก ที่ได้ทราบว่าคำแนะนำของข้าพเจ้าได้ผลเกินความคาดหมาย ข้าพเจ้าจึงพูดกับคุณหลวงว่า เป็นเคราะห์ดีที่ลูกหนี้ที่ได้เจ้าหนี้ใจบุญอย่างคุณหลวง เพราะเจ้าหนี้ส่วนมากไม่ค่อยเห็นใจลูกหนี้ และลูกหนี้ก็ไม่เข้าใจเจ้าหนี้ เลยทำให้เข้าใจกันไม่ได้ ผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในพันด้วยซ้ำที่เป็นเช่นนี้ คุณหลวงยิ้มและพูดว่า มันประกอบกันคุณ ฝ่ายใดจะดีฝ่ายเดียวไม่ได้ เพราะตบมือข้างเดียวไม่ดัง มันต้องดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย จริงไหมคุณ ผมมาคิดดูเราก็อายุป่านนี้แล้ว จะอยู่ไปสักกี่วัน จะทำหน้าเลือดขูดรีดไป มันก็เป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไปเปล่าๆ คิดช่วยคนขัดสนให้เขาได้ที่พึ่ง ก็จะเป็นกุศลเหมือนกัน เมื่อเราสนทนากันถึงแค่นี้ ก็พอดีได้ยินเสียงพิณพาทย์ประโคมขึ้น พวกแขกทั้งหมดพากันยืนขึ้นแสดงความเคารพ แล้วก็เดินเข้าแถวกันขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ ซึ่งเป็นพิธีเผาศพขั้นต้น และก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ต่อจากงานพระราชทานเพลิงศพมาประมาณ 7-8 เดือน ก็ถึงเทศกาลขึ้นปีใหม่ วันนั้นข้าพเจ้าอยู่บ้านในตอนเช้า เห็นรถยนต์คันหนึ่งแล่นเข้ามาในบ้าน และชายคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่าคือเจ้าบ่าวคนที่ข้าพเจ้าแนะนำเข้าไป ลงมาจากรถพร้อมด้วยถาดซึ่งมีของเต็มอยู่ในมือ ข้าพเจ้าเชิญให้เขาเข้าไปในห้องรับแขก เมื่อนั่งลงแล้วก็ทำความเคารพข้าพเจ้า ผมมากราบขอบพระคุณคุณอาครับ ข้าพเจ้าจึงถามว่า มาขอบคุณเรื่องอะไรกันล่ะ ทำไมเอาของมาให้มากมายอย่างนี้ ผมถือโอกาสมาส่งความสุขปีใหม่ด้วยครับ ภรรยาและบุตรก็ตั้งใจมากราบขอบคุณอาพร้อมกัน เผอิญวันนี้ที่บ้านคุณหลวงมีงานรื่นเริงสำหรับเด็กๆ ภรรยาผมจึงต้องไปช่วยทางโน้น และคิดว่าวันหนึ่งคงได้มากราบคุณอา ข้าพเจ้าตื้นตันในความกตัญญูของเขา จึงตอบว่า ขอบใจไม่ต้องให้ลำบากหรอก การงานเป็นอย่างไร ดีขึ้นบ้างไหม นี่สิครับ ที่ทำให้ผมต้องมากราบขอบพระคุณคุณอา ที่ได้ให้คำแนะนำ เพราะตั้งแต่ผมปฏิบัติแล้วสบายใจขึ้น เพราะคุณหลวงและคุณนายเป็นคนใจดีมาก ใจคอโอบอ้อมอารีเหมือนที่คุณอาพูด คุณหลวงได้ช่วยให้ผมได้งานทำ2แห่ง เป็นงานรับเหมา ซ้ำยังออกทุนให้ก่อน พองานเสร็จผมก็มีเงินใช้หนี้จนหมดสิ้นเรียบร้อย เวลานี้ผมหมดกังวลแล้ว มีแต่ความสบายใจ ผมนึกถึงคุณอาเสมอ ตั้งใจจะมาหาหลายครั้ง แต่ไม่มีเวลาว่างเลย พอดีวันนี้เป็นวันปีใหม่ งานหยุดจึงได้โอกาส ความจริง อาไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เพียงแต่แนะนำให้บ้างเท่านั้น ความดีนั้นอยู่ที่ผู้ปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้แนะนำ หลานปฏิบัติได้ดีเป็นผลเกินคาด เกินกว่าที่อาได้คิดไว้ นี่แหละหลาน คนเราเกิดมาไม่ว่าใคร ย่อมมีการผิดพลาด รู้เท่าไม่ถึงการ ไม่น้อยกว่าครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ก็ยังไม่ควรหมดอะไรในชีวิต เราต้องอดทนต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ขอให้ถือว่า มันเป็นเพียงความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาบดบังให้ปัญญาหายไปชั่วคราว ถ้าได้ตั้งใจปัดเป่าความทุกข์ไปไว้เสียทางหนึ่ง และใช้ปัญญาคิดแก้ปัญหาอยู่เสมอ ก็จะพบทางออกที่ดีงามดังเรื่องของหลานนี้